สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ วันนี้วันศุกร์ของแท้นะ เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์หลอก <laughs> หลายคนหลงเชื่อนะว่าเมื่อวานเป็นวันศุกร์นะคะ โดยเฉพาะคนที่บอกเองนี่แหละนะจ๊ะ โอเค เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ เอ่อ มุมมองของราคาที่ Daily คือ ราคาลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดสองสี่ แล้วดูเหมือนจะยังไม่ผ่าน แต่ก็ยังชิดชายแดน support นี้อยู่นั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆเมื่อวานนะ ก็คือข้างบนมีสัญญาณกดดันนะคะ แล้วก็ข้างล่างนั้นยังไม่เกิดสัญญาณ blue dot ที่เป็นสัญญาณกดดันฝั่งขาขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสในการลงของมันยังมีอยู่นะใน time frame daily แต่ว่ามันจะไปช้าไปเร็วนั้นต้องเช็คสัญญาณอื่นก่อน เทรนด์นะคะยังเป็นแบบว่า ก้ำกึ่งว่าขาขึ้นกับขาลงเนาะ แต่ว่าภาพรวมคือเป็นขาลงนะคะ แล้วก็ ซี ซี ไอ นะคะ วันนี้บ่งชี้ว่า แรงซื้อหมดแรงขายไม่มีนะคะ ก็ เอ่อมันก็เป็นลักษณะของการ sideway ในกรอบกว้างใน time frame ย่อยนั่นแหละ แต่ว่าหัวของ ซี ซี ไอ เนี่ยทิ่มลงค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ เอ่อเริ่มมีน้ำหนักว่าแรงซื้อนี่แบบว่าจะจะค่อนข้างไม่มีเยอะแล้ว คือแบบ เขาเรียกว่ามันทิ่มหัวลงแบบหมดแล้วจริงๆประมาณนั้น <coughs> มาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงนะ time frame สี่ชั่วโมง เมื่อวานราคาลงมา test แนว support เดิมที่เรามองไว้แล้วนะคะลงแบบเริงใจมากใช่ไหม โอเค แล้วทีนี้นะคะ ลงมา test เอ่อหนึ่งเจ็ดหกสี่ รอบที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะตีรวมๆว่าเป็นรอบที่สองเนาะ แล้วก็แหลมลงมาได้ถึงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มาติดอยู่ตรงแนวนี้พอดีของ time frame สี่ชั่วโมงนะ สร้างเป็นแนว support ใหม่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้มีสัญญาณ blue มาก็มีการ rebound ตัวของราคาขึ้นมาเล็กน้อย ถ้าดูจากการลงของเขาและการ rebound กลับตอนนี้ก็ถือว่ารวมๆแล้วเขา rebound ขึ้นมาครึ่งแท่งของที่เขาลงเนาะ โอเค ครึ่งทางไม่ใช่ครึ่งแท่ง ครึ่งทางของที่เขาลง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกลับขึ้นมาอยู่กลางกรอบพอดี เราก็จะเห็นกรอบของสี่ชั่วโมงตอนนี้ มันเหมือนกับขยายวงกว้างกว่าเดิมนะคะ เป็นที่ support ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นะคะ ด้านล่างกับ resistance ข้างบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าจุดแปดสาม นะเป็นกรอบที่กว้างขึ้นนั่นเอง แล้วทีนี้มาตามดูต่อว่า ราคามีโอกาสขึ้นไป test resistance ข้างบนไหม หรือว่ามันจะกลับลงมา test support เดิมก่อนหรือเปล่า คือราคาจะไปทางไหนประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค ดูเทรนนะ เทรนก็กึ่งๆนะคะ อยากจะยังเป็นขาลง แต่ก็ยังไม่ confirm เนาะ ก็กึ่งๆขาขึ้นกับขาลงนะคะ แต่แท่งราคามันอยู่ใต้รั้วสีแดงเนี่ย มันมีนัยสำคัญว่าฝั่งขาลงอ่ะเริ่มได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แม้ว่าสัญญาณ blue dot นี้จะมาแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะดันให้ราคากลับขึ้นไป test resistance ข้างบน หรือว่ามันเป็นแค่ทำให้ราคาชะลอตัวในการลงนะ เดี๋ยวไปเช็คสัญญาณอื่นก่อน มาดูเทรน ซี ซี ไอ นะ ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงซื้อมาเต็มนะจ๊ะ แต่ว่าอีก สี่สิบห้า นาทีจะจบแท่ง มันก็ดันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ แล้วก็มาชะลอตัวอยู่แถวๆ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง แรงขายนั้นก็ยังไม่มีนะคะที่ time frame นี้ คือแรงขายกับแรงซื้อตอนนี้คือแบบแรงซื้อเยอะกว่า เพราะว่ายังเต็มอยู่ แรงขายนั้นก็เริ่มตกเยอะนั่นเองนะคะ แต่ไม่ถึงกับหมด เพราะฉะนั้นราคามันชะลออยู่ตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ ถ้าดูที่สัญญาณ overbought นี้นะคะ การ over ทางฝั่งขาลงของเขาตอนนี้เป็นระดับกลางนะ คือยังไม่ใช่ขั้นสุดของการ over หมายความว่าถ้าแรงขายฟื้น ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมง ตอนนี้กำลังเลือกทางอยู่ แต่ว่าเห็นแล้วล่ะว่าฝั่งขายนั้นเริ่มได้เปรียบ เดี๋ยวไปดูย่อยกว่านี้ก่อนนิดนึง มาดูที่ เอช หนึ่ง นะคะ ที่ เอช หนึ่ง เทรนเป็นขาลงแล้ว แล้วก็สัญญาณ overbought oversold ตอนนี้คือ over ทางฝั่งขาลงแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ราคานะคะ หลังจาก rebound ตัวขึ้นมานะคะ ก็คือแท่งราคายังปรับตัวอยู่ใต้ เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่าอยู่ใต้แนวรั้วสีแดง แสดงว่าฝั่งขาลงยังได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้ติดอยู่ในกรอบเล็กๆของ time frame นี้คือระหว่าง support ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดสามสาม กับ resistance ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดหนึ่งศูนย์ นั่นเอง sideway อยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เองคือแรงซื้อไม่มีแรงขายไม่มีเลยใน time frame นี้นะจ๊ะ แต่ดูแล้วก็ฝั่งขาลงคือได้เปรียบ มาดู สามสิบ นะ สามสิบ ก็เป็นเทรนขาลงนะคะ แล้วก็ลักษณะก็เป็นเหมือนกันเลยกับที่ time frame เอช หนึ่ง เมื่อกี้นะคะ ก็สัญญาณกดดัน red เนี่ยก็มาแล้ว แท่งราคาก็อยู่ใต้รั้วสีแดงหรือว่าอยู่ใต้ เอ็ม เอ สองร้อย เอช หนึ่ง เมื่อกี้ก็จริงๆมี red dot มาแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่ารู้ว่ามันบังนะจ๊ะ เป็น red dot tip นั่นเองนะจ๊ะ อ่าสามสิบ มาต่อ สามสิบ เหมือน เอช หนึ่ง นะ เอ็ม สิบห้า ก็เหมือน เอช หนึ่ง แต่ เอ็ม สิบห้า ตอนนี้ราคากำลังเริ่มถูกบีบรุนแรงมากเลยนะคะ คือแบบว่าบีบขึ้นบีบลงนี้ค่อนข้างรุนแรง มีโอกาสที่มันจะดันราคาไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องมาตามดูอีกทีนะ ในแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะคะ เพราะว่าคีย์ของการวิ่งรายวันจะอยู่ที่นี่ ว่าตัวของแรงซื้อที่ก่อตัวมาเต็มในแท่งนี้ แท่งถัดไปเขาจะมาต่อได้ไหม ถ้าเขามาต่อได้เขาก็มีโอกาสที่จะปีนขึ้นไป คือตอนนี้เขาติด resistance ตรงนี้เนาะ ย่อยคือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าแรงซื้อมาต่อได้ราคามีโอกาสปีนขึ้นไปนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance ก็เป็นกรอบนี้แหละของ time frame สี่ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นก็มา มาอาจจะมาจอดชะลอตรงนี้ได้ก่อนคือแถว หนึ่งเจ็ดแปดสอง แล้วก็เลเวลถัดมาคือ resistance ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าจุดแปดสาม นั่นเองนะจ๊ะ บอกตัวเลขถูกไหมเนี่ย <coughs> โอเค อันนี้คือ resistance สำคัญนะคะ แล้วถัดจากนั้นน่ะ ถัดจากนั้นก็ตรงนี้เลยนะครับ แนวเดิมที่เขาติดอยู่ก่อนหน้านี้ใน time frame daily นะคะ คือ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดจุดเจ็ดแปด แต่วันนี้ระยะสวิงนั้นวัดให้ไกลทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาลงนะจ๊ะ ในกรณีที่แบบว่าเกิดสวิงขึ้นได้จริงๆ ทั้งฝั่งขาขึ้นก็ไปสุดข้างบนโน่นก็ หนึ่งแปดสองสามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าดูจากแรงซื้อที่ไม่ค่อยมีแล้วใน time frame ใหญ่นี่ก็โอกาสจะขึ้นไปสุดเนี่ยยากอยู่นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังหน่อย สรุปว่าถ้าแรงซื้อไม่มาโอกาสที่จะปีนขึ้นกลางกรอบนี่ก็ยังยากอยู่นั่นเองนะจ๊ะในแท่งถัดไป แต่ถ้ามาก็มีโอกาสที่จะมา test กรอบสองกรอบนี้ข้างบนคือ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า กับ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด โอเค แต่ถ้าในเคสถัดไปที่แบบว่าแรงซื้อมันตกนะคะ ราคาก็มีโอกาส sideway อยู่ในกรอบเดิมนะคะ ก็คือระหว่าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม กับเป็นลักษณะ sideway ดันลงนะ คืออาจจะดันลงมา test support นี้อีกรอบหนึ่งได้นะคะ แนว support สำคัญก็คือ ที่อยู่ใกล้เขาก็ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดสามสาม ก็ใกล้เคียงกับ หนึ่งเจ็ดหกสี่ แนวเดิม แล้วก็แนวใหม่ก็คือ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้วในเคสที่แรงขายฟื้นล่ะทีนี้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะสมมติว่ามันเป็น sideway แบบดันลง เพราะตอนนี้แท่งราคามันยังอยู่ใต้รั้วเนี่ย มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่แบบว่า แนวนี้อาจจะรับไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ คือถ้าหลุดจาก หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง ไปไหนต่อได้นะคะ ไปไหนต่อก็ support สำคัญข้างล่างของเขาคือ หนึ่งเจ็ดสองสามจุดห้าแปด นะจ๊ะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านล่างวันนี้ indicator วัดให้ที่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเก้าเก้า แต่ว่าก่อนจะถึงแนวรับสำคัญก็อาจจะมาจอดชะลอแถวนี้ก่อนได้นะ แถว หนึ่งเจ็ดสามสามจุดหกแปด นะครับ โอเค เห็นแนวรับแนวต้านแล้วก็แนวโน้มแล้วล่ะ แล้วก็ไปตามดูตามที่เรา เราได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้ดูต่อ จบแท่งนี้แล้วมาต่อไม่แรงซื้อไม่มาก็มีโอกาส sideway ดันลง test แนว support เดิมได้ แล้วถ้าแรงขายมาก็หลุดลงข้างล่าง นะคะ อันนี้คือ มุมมองหลักที่แบบว่ามีโอกาสเป็นแบบนี้สูง แต่ว่า จะจริงหรือเปล่านั้นก็ต้องแบบว่าตามดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยแรงซื้อมาฟื้นได้ก็ข้างบนนะ เห็นแนวแล้ว โอเค วันนี้วันศุกร์จริงๆ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ข่าวในตารางนะคะ ช่วงเย็นมีข่าวเกี่ยวกับดอลลาร์เป็นชุดเลยนะ แต่ไม่ใช่กล่องแดงก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวนอกตารางอื่นๆด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า